อีกสถานที่หนึ่งครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับนั่นก็คือ หาดคำสมบูรณ์นะครับพี่น้อง บรรยากาศพาพี่น้องมา บรรยากาศหาดคำสมบูรณ์ครับเดินทางมานะครับสถานที่หนึ่ง สร้างอาหารกินกันได้ครับพี่น้อง บรรยากาศครับหาดคำสมบูรณ์ครับพี่น้อง อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบึงกาจังหวัดบึงกาฬครับอำเภอบึงโขงหลงครับ บรรยากาศยาวไปนู้นเป็นซุ้มเป็นซุ้มครับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ครับพี่พี่เหนือมาแบบ พระเอกนะครับนี่ครับพระเอกของคลิปนี้ครับ พระเอกคนใหม่ของหนุ่มนากาเซครับฝากไว้ด้วยครับพี่เหนือครับ ยิ้มหวานด้วยครับพี่เหนือ ครับน้องมะนาว เที่ยวคำสมบูรณ์ครับ สั่งอาหารกินนะครับช่วงนี้ อากาศเย็นๆไปพาเดินเลาะครับพี่น้อง เดินไปนู่น อากาศเย็นๆ ติดแต่น้ำเย็นๆนะไม่มีห่วงยางครับมีห่วงยางให้เช่าครับ เดินเล่นเจ็ตสกี บรรยากาศหน้าร้อน มาพักผ่อนครับสถานที่ท่องเที่ยว ยาม ทะเลน้ำจืด เจ็ตสกีนะ กาเซอยู่ทะเลนี่ เห็นแล้วกันเลย <laughs> ไว้นะ กำลัง ของกินนี่ครับสั่งหาของกินเลยนะครับ นี่
เออหันหน้ามาพิงตรงนี้สิ
เอาเลยลุยลุยลุยครับ
อ่าโอเค กินปลาร้าอย่างนี้นะ
บรรยากาศมานั่งพักผ่อนครับ อยู่ที่หาดคำสมบูรณ์ครับ สั่งอาหารกิน ลงเล่นเจ็ตสกีกันเล่นครับสบายสบายชิวๆจ้าขอบคุณครับ บรรยากาศหาดคำสมบูรณ์ครับพี่น้อง แม่กินข้าว สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ
อุ้ยได้ฝนด้วย โอ้ ว้าว ดีนะบ้านบ้านเลยเนาะว่าเดี๋ยวว่า แมวแมวแมวบ้าน ผู้คนเคยอันนี้มาทางเหนือเลย ผู้คนจี้แก้ว ว่าขั้นสิมันไม่ลงไป ว่ามาทางคนโอ้ยบ่อยจำได้อยู่นะ คนไหนคนทาง แล้วก็ที่โอ้เคยทำให้นั่งในห้องไฟจะสี่นะมันยากตอนขึ้นรถในห้องจะไฟที่เคยไปทางนี้อยู่ พักเลยพักเลี้ยผู้คนที่ได้ยากเลย ไก่แจ้ แก้ไข่ ไก่ไก่แจ้ ดูปูย่า
น่าเด้อ
ปัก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  โอ้ย บ้านสีแดงกับบ้านหลังนั้นว่าไหนงามกว่าสีแดงอะไร เดี๋ยวมันมีไฟ ตรงไปอีกนิดนึงก็ถึงบ้านใกล้ ตรงไปแล้วก็เรียบ เรียบ แต่เก่าเคยเคยเคยอันพาลง เบรกพายุเราสะบัดถ่ายนะ ลงคอเตะ ต้องออกปฏิบัติการต้อง เดี๋ยวมันตกน้ำถึงกับ
ไปเลยไปแล้ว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 ครับอืมเอาแจ็คคืออย่างนี้เสียง เอานกกระติน
มันมีเบิ้ลมือมันเกินห้องแต่หน่ออ้อยมาแข่งกันไป
นะ
มันแซ่บได้แกงส้มมะรุมค่ะ
ตัดมาป่าไม่เป็นสีบดีก็บอกหันเกียงปาม
เอาอีกไหมยัง
อีกแล้ว
อ้อยมัน รอปลาไปกินยากมันเอาตัวนอกปลาจะได้กิน
เทมือว่าเป็นหมหนองอยู่ดีวะ เป็นคิดชื่ออย่างนี้ เดี๋ยวกูพักก่อน ตัวเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวจะมาเฮาไปไปไปเกี่ยวของมาแล้วกัน
ปลาปลาปลาดูดิ
นั่งตกคนเงียบๆนะแม่เห็นกินเป็ดปลาก็ได้ บ่ขึ้นว่ามันบ่ขึ้นว่าหอมนี่ อยู่ข้างโคตร ตัว
อ่าปากทำ หน้าปากสิเฮ้ยเฮ้ยพี่โอปาก
ที่บอกอีพอย
แม่วันน้องเล่นจ้าแนวไหนเกิดว่าใช่กันมาได้บอกฟังก็ป้าก็เอาไปสูงสูงก็จะรู้ เรื่องของมาขยะ
เจ้าหญิงรอแค่เจ้าชาย
รักกายรักหญิงก็แพ้กันเป็นอย่างเป็นคนของฉันแค่เขาบอกใจ รักกายโหดร้ายตรงนี้สิบ้าง ที่ดี หัวใจ อกหักน้ำใด มันจะมีแต่น้ำตา
เป็นอย่างเจ้าหญิงรอแค่เจ้า
ชาย รักกาย รัก รอแค่กัน
ยัง
ไม่เอาญาติไม่เอาญาติ
แค่เขามองได้
ละกัน เยอะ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 มา ไปน้องบีโอได้